อ่านะครับ วันนี้ผมจะสร้างปืนใหญ่นะฮะ
เหรอ โมชั่นนี้มันสร้างได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้
อ่ะ
นี่ ยังไงวะเนี่ย นี่
มี slime block ปะเอ๊ะมันมี slime block ใช่ไหม
มีมั้ง
มีใช่ไหม
สแลบอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงบล็อกนี่ มี slime block เปล่า
นี่
เวอร์ชันนี้ไม่มีเหรอ เดี๋ยวอยู่ที่อื่น
ลืมอย่างหนึ่ง วะ
เจอละ เดี๋ยวรู้เลยว่าจะทำอะไร เล่นยอน
ไม่เห็นอะไรเลย นี่ อ้าวคลิป อุ้ย
เออในนี้วางบล็อกง่ายดี แต่ถูกบล็อกยากดี อืม นั่นแหละ ไปวางเพื่อ
โอ้ย วางวาง ผมจะสร้างปืนใหญ่ที่กากมาก วางเพื่ออะไรไม่รู้วางเล่น เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เออวางครับน้ำ เรามาดูกันนะฮะ
อืม
เรียนไปไหนวะ ไปเรียนไปโคตรไกล ลองทำใหม่ มันไหลไปตามน้ำเหรอวะ ทีนทีในโทรศัพท์มันไหลไปตามน้ำอ่ะ
บอก
อืม กับกดครับ อืม นะมันไหล โอ้มกระเด็นไปโคตรไกล มันไม่ทำอะไรวะ ไม่บอกนี่
ก็รู้ว่าเต้ทำได้หรือไม่ได้
อ่าทำปืนใหญ่กันนะฮะ ปืนใหญ่แบบผมจะกระเด็นขึ้น
หยุดนะ อืม
ปืนใหญ่นี้ทำง่ายนะฮะ
พิเออ
บอก เลย
อยากถามมันมีพิสตันหรือเปล่า
มีมา
ฮะ
มีมาแต่นานแล้ว
ตกลงมีหรือไม่มี
หาเองดิ จึ๊บ
ไม่มีเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยแล้วเตอร์ที่เตอร์วางบล็อกมาทั้งหมดเพื่ออะไร
ไม่รู้ เข้าลงไปครับจากสูงครับ บูม Holy fucking shit สร้างมาเพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ย
พูดไม่มีพิสตัน ชิต
บล็อกสลามอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงบล็อกอะมั้ง อยู่ตรง
เนี่ยไงเจอละ ตรง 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 ตรงที่มันเป็น
ลูก ตรงนั้นเออ
ไปแปรงฟันก่อนได้ไหม อะไรนะ อ๋อ ถ่ายอยู่
ดูนะครับว่าผมจะกระเด้งกระดอน
โอ้โห โอ้โห ดูดิ เพิ่งรู้แหละ
กระเด้งกระดอน
ถอด
ฮือ เฮ้ย อะ ลาก่อน